อยู่หน้างานเมาครับ จอดกันเป็นแถวเป็นหยังเนาะ มีปัญหาหยังกันเนาะนี่เนาะ คือ บ่พากันเข้าไปเทเนาะ นี่แหละครับบ้านงานมีตติ้งครับจักหน่อยจักหลายแล้วครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ฝุ่นหัวแถวครับฝุ่นเฮ็ดอ้อยฝุ่น ตกลมบ่ หูกหมองเก่าหั่นบ่ ฮะ ยางไผระเบิด ฮะ โอ้กรรมของเวร จอดเซิงเมื่อยจังได้คือจอดคักจอดเนี่ยเสีย
เราเที่ยงเลย
จอดกินข้าวเที่ยงกันบ่นี่คือจังไดนี่คือจอดคักจอดเนี่ยแท้ มันบ่แม่นดอกจอดกินข้าวเที่ยงอันนี้แหม ได้ยินข่าวว่ายางแตก เหยียบเศษปูนหรอบ่นี่ นี่แหละครับงานเมาครับนี่อยู่ในซามมานี่อยู่หลังโรงเรียนมันคำเจริญนี่ครับ สุดซอยพอดี อันนี้ยังเพิ่งเที่ยวสองมั้งนี่หมูเทเที่ยวสามเบิดล่ะ เออ เป็นอะไรมันเป็นอะไร อุ้ยทางเขา มุนเบิดล่ะครับสมโรงเรียนเขาล่ะ เออ ทางว่ายางแตก ไปเหยียบเมีย
ไปเหยียบนะจอดไว้จังซี่
โอ้
มันสมกับสีเลยเหยียบขี้ปูนเพียงแตกเองเพราะว่าเนี่ยนะ
อันนี้จอดที่ซื้อแตกฟู่หลด
มันก็นั่นถอยเหยียบปูนนี่เพียงแตก
พอท่านได้โศกอยู่
วัน
พอดีลาบอกโตได้ยินข่าวเที่ยงมานี่
น้ำพี่นิ่งนองว่าแล้วขึ้นไปแตกแล้วก็ยังว่าอยู่
โอ้
ไม่ได้แตกด้วยนะแตกก็ก็แล้วมันรั่ว
เที่ยวใด ฮะ เที่ยวสอง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสามเที่ยวเบิดมือแล้วมัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างานครับ อยู่อยู่ในอาคารเรียนนี่มีแต่มีแต่เฟื่องครับนี่ โรงเรียนเพิ่นอยู่หมดแล้วครับนี่เพิ่นเพิ่นบ่มีนักเรียนเพิ่นปิดโตลงแล้ว เพิ่นเลยให้สนามมา ไอ้คอกมาดูแลว่าซั่น นี่แหละครับมา มาอีฮีฮี โอ้ยเบิดมือก็จะได้สี่เที่ยวคือเก่านะพี่น้องเอ้ยบ้านนี่หกเที่ยว มื้อนี้ก็สิสูตรเก่าอีกแล้วครับ ผมทางหลังโรงเรียนนี่ครับ สามงานว่าซั่น โอ้ ว่าสิแล้วก็บ่แล้วตัวนี่ เสียเวลาเลย อ่านี่แหละครับพุ่นละ ฮอดฟาง สุดพุ่นละครับพุ่นเสาเกเดพุ่น ถมน้ำพี่น้องถมน้ำ นี่ร้อยกว่าเที่ยวครับ ถือว่าได้หลายแห้งกันละ นี่นะครับขอกมา อ่าเข้ามาถมแล้วเที่ยวก่อนนี่มองเพิ่นสร้างไงครับโอ้ ท่านใจเถอะวะ นะนี่แหละครับเพิ่นก็สิถมมาอีก ต่อกันมาอีก ตัวนี้ก็สิฮอดแดนพุ่นตัวกงใหม่พุ่นตัว เอา เป็นงานเหมาครับเพิ่นเหมามาเพิ่นจ้างรถแล่นเที่ยวละครับ ได้ยินว่าเที่ยวละสามร้อย ไกลเติบครับไกลเติบอยู่สิบกว่าโล สิบกว่าโลครับสิบกว่าโล ประมาณขาละสิบสามโลได้อีกหรอครับสิบสองสิบสามโล นะ พอใส่เข้ามาแล้วบาน สงสัยเพิ่มปล่อยรถผมเข้ามาเทแล้ว เสียอ้นครับเสียอ้นครับเอง หลวงพ่อมา โอเคเลยครับเองเลยมันนี่ มาได้ว่าเราอ้น เอาหนาเข้ามาครับมากลับข้างในพี่ละ กลับได้อยู่ มาไปคิวต่อไป พี่นานสอดแท้ล่ะ ชุลมุนวุ่นวายครับโอ้ ประมาณเศร้าหาขั้นครับวันนี้ประมาณเศร้าหาขั้นนับได้ ใช่ล่ะคือบอกเขามาล่ะ ไม่ได้ คือบอกเขามาล่ะ โอ้มันเขาบ่ได้เด้อนี่ เดี๋ยวไปนำรถไถก่อน อู้ เป็นตัวหนอนครับตัวหนอน แตกเบิดละ ค่าอ่าก่อนหินดานครับก่อนใหญ่รถเขาบ่ได้ดอกผมไปเกตออกก่อน เกตออกก่อนครับเกตออกก่อน เดี๋ยวตามหมอน้ำแตกงานเขาอีกครับ อ่ะเจอพลัง เจ็ด อี เสียกุ้งมาเนี่ย แสดงว่ามีคนติดต่อผมอยู่บ่นี่ ให้มาติดอีก ติดไปเลย อ่ะ เออ เสียงแบบโหดเลย พลัง เจ็ด อี เสียกุ้ง โอ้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 ยฟงกันดีละ ที่มีตะยานเด้เป็นตะตีหมอน้ำแตกเด้ โอ้ ไหวหรือ เอ้าเดกาครับบ้านโอ้ สะบักสะบอม อันนี้เพิ่งเที่ยวสองนะครับนี่แต่เช้ามานี่ บ่ายสองเหรอเขาได้แต่สองเที่ยว โอ้ย จังไรพี่น้องเลย เที่ยวสองวันนี้พูดได้ <laughs> นี่ม้วนนี่รอบสามนี่ แต่พอลอยเศร้าหรอบ่เดือน
โอ้ยรอเศร้ากลัวเลย
ลอยเศร้ากลัวหรอบ่
แม่นมาเบิดแตละทางบ่น้อยเลยนี่
โอ้ยตายตาย เซ็กเซ็กขอให้แกเซ็กนี่หินนี่อันตรายนะรถยางแตกไง
อ๋อเขาเรื่องพวกเขาเลยเหรอ
ลูกบอกเขามาเลยเหรอครับ
เอาเขาเลย มันลบกันเดี๋ยวรถเปล่ามันลบอยู่หันได้อยู่คันนึง
สอง เนี่ยนี่แหละเจครับเจ เจออมคนงาม
บ่สายเปย์บ่ดังดอกสายเปย์คือปลายแสนเป็นบ่ดังคือเดียว
น่ะ รวยเอาบัดเดียวเนาะ
โอ้ยคนเราก็ที่นี่
รีวิวสินค้าซะเนื่อนเลย โอ้ยยุบยับยุบยับเลยพี่น้อง ตายตาย ขนาดรถเปล่ายังยุบยับยุบยับอยู่เนาะ บานอยู่นี่บอรถไถกับป้าบ่ได้บาน ขึ้นบ่ได้ก็ได้เสิร์ฟขึ้นมา เรียกมาหาตัวฝ่าวลาย เฮ้ยติ๊ก
โอ้ยเชื่อเปรี้ยวว่ะดูที่ซักเขาสวย
เอาบ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นให้เลี้ยวอยู่ดอกแถมหน่อยนึงเพิ่นก็บ่ว่าดอก
ข้าคุยโทรศัพท์ทวงเลย
รถไถที่จะบ่ทัน
ท่านนี้ไปไหนอยู่
รถไถคันนี้เขาเตียงนี่จะ
คือไว้ลูกพี่ครับสัน ขั้นนี้มีปัญหาเด้อเครื่องบักใหญ่หนึ่งโอ้ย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  โอ้ยเสียวดี สองสิบครับสองสิบ สบายสบายเลยของเขา ของตัวเราดันจนบาขี่แตกขี่แตน
อ่ะนี่เราไปก่อนเนี่ย
โมอยู่แล้ว บอกแฟนจะเอามาเกียรติเด้อ เฮ้ยลูกพี่ขอไปแล้วเว้ย ไปใส่เนาะ
แนวยีนมา
ฮะ
แนวยีนไม่แม่น
เปิดมือได้สองเที่ยวหน้าลูกพี่เคย
ฮะ
ฮะ
เอาเลยเขานั่งอยู่กองเลย
นี่เราเมื่อยแล้วเปล่าลูกพี่
เมื่อแกสู่เนี่ย
โอ้
สู่ให้แกก็ไปก็มาแกมาหนีมาตีอยู่นี่ก็มีผู้ตีแล้วก็แกก็ไปผู้อีก
เออทิม ทิมไปนี่ละโซแซกมินี่เริ่มมึงต้องไปพุ่น โอ้ หัวยองยองกอกแค่ยักบาท อ่ะสองสิบออกมาแล้วครับ
รถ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 อะไร
ตัวบรูมุ่ง ตอนแรกครับสอดิพี่กายเราขายคันเมกาดิ ขายคันเมกาหาแสนหาแล้วก็ไปเอาคันนี้มา โอ้ยขนาดรถเป่าเรียนยังยังยุบอยู่พี่น้องตาย มายี่เทามาบ้านนี่เขาได้บ่นี่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรง
เออ คนขับอีกหกสิบเป็นร้อยสาม <laughs> สองร้อยสามสิบแรงก็ดี เอา เอาไปเอาสู้เขา เออหลอดไว้ ไป เข้ามาเข้ามาเลย อ่ะเดี๋ยวไปไล่รถก่อนครับ โมเมนหอดทางซีเรียนหรอบ่พี่น้องไปนี่ แม่นหอดโอเครถดีหรอบ่ เออ นี่นะครับบรรยากาศการเทดินครับบุญบุญได้ว่าอีกแล้วบ้านอยู่นี่บ่รถ
ฟังแทนดังใช้
เครื่องไทย บอกเครื่องถ่ายที่ดังเงือดเงือด รถใหม่เครื่องถ่ายดังเงือดเงือดพี่น้อง โอ้ยดังเงือดเงือดเลย ฮึไอ้ถิ่นโทรมายังน้อบ้านเอา กำลังวางรถเข้ามาพี่น้อง โอ้ท้องอยู่ไทยแถวกันครับ เอาพบพรคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ต้อย ดั้มซิ่งกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ